คุณแนนถามว่าท้องแรกคลอดก่อนกำหนดท้องที่2มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดอีกไหมคะ ตอบนะคะมีค่ะและทุกๆท้องนะคะ จะมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดเพิ่มขึ้นด้วยอย่างเช่น ท้องแรกคลอดก่อนกำหนด1ท้องนะคะก็จะท้อง2เนี่ยก็จะมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดแล้วใช่ไหมคะระดับหนึ่งพอท้องที่2คลอดก่อนกำหนดอีกท้องที่3ก็จะยิ่งเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดมากกว่าท้องที่2อีกคือมันเป็นความเสี่ยงสะสมไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นนะคะถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดนะคะในครรภ์แรกนะโดยที่ไม่ได้เกิดจากการจงใจให้คลอดก่อนนะอย่างเช่นครรภ์เป็นพิษหรืออะไรเงี้ยจำเป็นต้องให้คลอดก่อนเนี่ย อันนี้ไม่นับนะคะแต่ถ้ามีประวัติคลอดก่อนกำหนดเองในครรภ์แรกนะคะอันนี้เป็นข้อบ่งชี้นะคะในการตรวจวัดความยาวปากมดลูกนะคะโดยจะเริ่มทำที่อายุครรภ์16 สัปดาห์นะแล้วก็คัดกรองไปเรื่อยๆนะคะ ทุก 1-2 สัปดาห์แล้วแต่นะคะบางคนก็ถ้าไม่สั้นเลยก็อาจจะเว้นไปที่ 3-4 สัปดาห์ได้นะคะ จนอายุครรภ์24 สัปดาห์ถ้าพบว่าสั้นนะคะระหว่างคัดกรองเนี่ยถ้าพบว่าสั้นน้อยกว่า 25 มิลลิเมตรเนี่ยจะต้องไปเย็บผูกปากมดลูกเพื่อป้องกันการคลอดก่อนกำหนดนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของกลุ่มปากมดลูกสั้นปากมดลูกหลวมได้นะคะและนอกจากคัดกรองความยาวปากมดลูกแล้วนะคะผู้หญิงตั้งครรภ์ทุกคนที่มีประวัติคลอดก่อนกำหนดในครรภ์แรกนะคะจะต้องได้รับยาป้องกันการคลอดก่อนกำหนดซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะเหลืออยู่แค่ชนิดเดียวก็คือยูโทรเจสแตนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูทที่เราแนะนำใช้นะคะก็คือ1เม็ดสอดช่องคลอดก่อนนอนวันละครั้งนะตั้งแต่อายุครรภ์16 สัปดาห์นะคะจนถึงอายุครรภ์36 สัปดาห์นะคะดังนั้นนะคะถ้าใครมีประวัติคลอดก่อนกำหนดจะต้องรีบฝากครรภ์นะในท้อง2เนี่ยจะต้องรีบฝากครรภ์และก็แจ้งประวัตินี้กับคุณหมอเพื่อได้รับยาป้องกันการคลอดก่อนกำหนดแล้วก็รับการคัดกรองวัดความยาวปากมดลูกตามที่หมอบอกไปนะคะ